แถวซอยท่วมหมดเลย ด้านหน้า อันนี้คือ วัดสมุทรสงครามนะครับ น้ำขึ้นเยอะนะครับช่วงนี้ วันนี้วันที่ 7 ธันวานะครับ สบายดี สวัสดีครับทุกคน ที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้บ่าวทองยืนอยู่ที่ท่าเรือ อยู่ที่หลังวัดแม่กลองนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น วัดนะครับ ตรงนั้นจะเป็นสะพานแขวนนะครับ แล้วก็เป็นวัดใหญ่นะครับ ที่มีพระพุทธรูปใหญ่ ๆ นะครับ น้ำขึ้นเยอะมากนะครับ อันนี้คือน้ำทะเลนะครับที่ขึ้นมานะครับ เป็นน้ำสีฟ้านะครับ ด้านในนี้เริ่มท่วมแล้วนะครับ แถววัดแถวถนนใกล้ๆ นะครับ แถวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือข้ามฟากนะครับ ก็จะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ไป เดี๋ยวบ่าวทองจะพาเดินชมนะครับ แถวรอบๆ วัดนะครับ ตอนนี้บ่าวทองอยู่ในวัดนะครับ ท่วมแล้วในวัด อันนี้คือ วัดสมุทรสงครามนะครับ น้ำขึ้นเยอะนะครับช่วงนี้ วันนี้วันที่ 7 ธันวานะครับ ด้านในท่วมหมดเลย ไป เดี๋ยวบ่าวทองจะเดินไป ลานหน้าวัดนะครับ ว่าจะมีน้ำท่วมหลายบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งลานหน้านะ ตอนนี้บ่าว thong เดินมาด้านหน้า ท่วมถนนนะครับตรงนี้ อันนี้วัดหลวงพ่อวัดแหลม ด้านในท่วมนิดนึงนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับตรงนี้ แถวนี้ก็จะมีร้านขายของเต็มเลยนะครับ ร้านขายเสื้อผ้า ผลไม้ อาหารต่างๆ นะครับ ด้านหน้านะก็จะเป็นสถานีแม่กลองนะครับ นู่น สมุทรสงครามนะครับ อันนี้ก็เป็นประตู เหมือนประตูโขงนะครับ มีคนทำงานอยู่นะครับข้างบน ไปเดี๋ยวบ่าว thong ก็จะเดินไปสถานีรถไฟนะครับ ไป เดี๋ยวบ่าวทองจะเดินไปสถานีรถไฟ แถวซอยท่วมหมดเลย ด้านหน้าก็เป็นสถานีรถไฟ ไป เดี๋ยวบ่าวทองจะพาไปเบิ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ บ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนเช็คอิน ถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นสถานีตำรวจ ไป เดี๋ยวบ่าวทองจะเดินไปท่าน้ำแม่กลอง จุดนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นมักมาถ่ายรูปตรงป้าย บ้านนี้ท่วมแล้วนะครับ บ่อนนี้ก็จะเป็นตลาด เพิ่นน่าจะเปิดตอนแลงนะ นี่นะครับ น้ำขึ้นเยอะ แม่น้ำแม่กลอง น้ำเป็นสีน้ำทะเล น้ำทะเลขึ้นนะครับ ບ່ອນນີ້ເປັນເຮືອຂ້າມຟາກ. ຝັ່ງນັ້ນບໍ່ຮູ້ວ່າມີສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວບໍ່ ບ່າວທອງກໍບໍ່ເຄີຍຂ້າມເຂົ້າໄປຝັ່ງນັ້ນ. แล้วก็ບ່ອນນີ້ເປັນບ່ອນທ່ອງທ່ຽວໃໝ່นะครับ เป็นสะพานแขวนนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แม่กลองนะครับ แล้วก็จะมีกลองนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ตั้งข้างๆ วัดใหญ่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปปลาทูนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นรูปสัญลักษณ์แม่กลองนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับ ด้านบนนะ เห็นไหม คนขึ้นไปถ่ายรูป ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน มาอัปเดตบรรยากาศให้ดูนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ